วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวซีรีส์ของทาง Netflix นะครับที่อันนี้จริงมันก็ฉายมาตั้งนานแล้วแต่ผมนะครับเพิ่งจะได้ดูจนจบนะครับก็คือ Thai Cave Rescue นะ ซึ่งหลาย ก่อนหน้านี้ก็มีคนรีวิวไปแล้วแหละก็บอกว่ามันเป็นหนังที่ เป็นหนัง เด็กติดถ้ำที่ห่วยที่สุด นะ เท่าที่เคยมีมาซึ่งหนังเด็กติดถ้ำนี่ครับมันยิ่งมันมีหลายเรื่องนะ ทั้ง Rescue ใช่ไหม 13 Lives The Cave อะไรนี่อันนี้ก็เวอร์ชันที่4แล้วที่ผมได้ดูนะ ผมว่ามันห่วยสุดไหมผมพูดได้เลยนะว่า ใช่ครับใช่ใช่ใช่ผมพูดเลยว่าใช่ มันเป็นเวอร์ชั่นที่ห่วยที่สุดนะครับสำหรับผมนะสำหรับ Thai Cave Rescue ของ Netflix นี่เพราะว่า มันดัดแปลงเรื่องราวจาก ต้นฉบับพอควรเพราะว่า มันจะเพิ่มเหตุการณ์แล้วมันก็จะเพิ่มบทพูดตัวละครเพิ่มตัวละครเข้ามาให้ตัวละครมันดูเยอะแล้วก็ สร้างเหตุการณ์ขึ้นมาแบบเหตุการณ์ที่นี้มันไม่ได้อยู่ในเรื่องจริง เขาก็ใส่เข้ามาเพื่อที่จะเพิ่มอรรถรสแต่ว่า เหมือนจะใส่เยอะไปหน่อยเว้ยอย่างฉากที่เราหมูป่าไปติดในถ้ำ มันก็จะโชว์ฉากในถ้ำเลย แบบโอ้โหติดถ้ำวันนี้เป็นยังไงวันนี้อย่างนี้อย่างนี้ผมรู้สึกว่ามันใส่เยอะไปอ่ะมัน ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ครับ ซึ่งฉากที่ผมอยากจะดูก็คือฉาก ไอ้พวก ไอ้อย่างอื่นอ่ะที่ไม่ใช่ โฟกัสแต่นักดำน้ำอ่ะ อันนั้นน่ะก็เกริ่นนำได้ดีนะอย่างฉาก ทาง ไปทีมเก็บรังนกใช่ไหมที่มีการไอ้ ทำเหมืองนู่นนี่นั่นไอ้พวกอเมริกันก็เล่นใหญ่เหลือเกินเรื่องนี้นะ และนักดำน้ำนะครับอย่างคุณลิกสแตนตันนี่เขาก็แบบบุคลิกดูจะแปลกๆนะ ไม่ใช่บุคลิกเคร่งขรึมแบบพี่วิโก้มอนเทนเซนได้ ดู ได้โชว์ให้ดูนะครับแต่กลายเป็นลุงตลกสายฮาแทน อะไรประมาณนี้อ่ะ เรื่องนี้มันชวนน่าเบื่อไหมผมว่าเรื่องของหมูป่าติดถ้ำก็คือเรื่องราวของเด็กอ่ะมันจะมีฉากที่เด็กไปติดถ้ำเนี่ยอันนั้นน่าเบื่อสำหรับผมนะ มันมีแต่วันๆนะร้องเพลงอะจะไปในทันใดจะไปอยู่เคียงข้างเธอแบบมันมีแต่ฉากอย่างนี้ <laughs> อย่างนี้แหละแบบโอ๊ยแล้วเราก็แบบเอ้ยนะ เอาเป็นว่าเรื่องนี้นะครับถ้าหากใครแบบชอบหนังหมูป่าติดถ้ำนะก็ดูนะครับแต่ว่า ทั้งฟีลลิ่งทั้งเรื่องราวมันอาจจะดูแปลกๆแต่ว่ามันไม่ค่อยจะได้อารมณ์สำหรับผมนะ เหมือนตัดเรื่องให้มันยืดยาวเฉยๆอ่ะบางทีมันก็ยาวไปนะพี่ อะไรประมาณนี้ผมแนะนำให้ เรื่องนี้นะครับเอาไปสัก6 เต็ม 10 พอแล้วกันครับผมสำหรับ Thai Cave Rescue นะ ก็หวังว่ามันจะเป็นหนังเรื่องสุดท้ายแล้วของ13หมูป่านะคงไม่ทำอีกแล้วล่ะนะ อันดับ1ผมให้เรื่องอะไรอันดับ1ผมให้ ระหว่าง The Rescue กับ 13 Lives อะแต่ว่า ใจคอผมอะผมชอบ The Rescue มากกว่า 13 Lives ผมอาจจะ ให้เป็นอันดับ 2 นะครับ แต่ส่วนตัวผมชอบ The Rescue มากกว่านะ อ่ะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนแต่เพียงนี้พบกันใหม่กันหน้าสวัสดีครับ